สวัสดีครับ Red Dot ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ก็คงหนีไม่พ้น Red Dot ทรงกล่องนะครับ เป็นทรงกล่อง Argo เนี่ย โดยผู้นำ Red Dot ตัวนี้ก็คือ Aimpoint นะครับ แล้วก็ฐานที่เมาส์ตรงนี้ก็จะเป็นฐานที่เราเรียกว่า Argo นะครับผม ฮิตแค่ไหนเอาง่ายๆครับ ก็คือ ปีนี้เรามีโอกาสได้ไป งานนะครับ งานแสดง สินค้าอุปกรณ์ยิงปืนแล้วก็ outdoor นะครับ ก็คือ EVA 2025 ที่เยอรมันนะครับ ถ้าเป็น Red Dot ที่ติดปืนที่เขาโชว์ทั่วไปครับ ผมว่า 80% เนี่ยเป็น Aimpoint Argo หมดเลยครับ แน่นอนครับ Red Dot ทรงกล่องของ Aimpoint เนี่ยครับ มันก็เจ๋งนะครับ แต่ว่าถ้าพี่เพื่อนๆนะครับ มีงบย่อมเยาลงมานะครับ อยากจะหาอะไรที่เจ๋งเท่าเทียมนะครับ ก็ขอนำเสนอเจ้า Burris FastFire E ครับ ก็เป็น Red Dot ทรงกล่องครับ ตัวนี้จริงๆไม่มีรีวิวอะไรมากมายครับ ก็คือ Red Dot ทรงกล่องนะครับ Dot เนี่ยเป็น 3.5 MOA นะครับ มี dot ให้เลือกนะครับ เป็นสีแดงหรือสีเขียว ไม่ใช่กดเลือกได้นะครับ แต่ว่า พี่เพื่อนจะซื้อก็ต้องเลือกเลยว่าจะชอบเป็น dot กล้องจุดแดงหรือกล้องจุดเขียวนะครับ ใช้แบตเตอรี่อยู่ข้างนอกนะครับ เป็นแบตเตอรี่ CR 2032 หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็แบตเนี่ยก็ใช้ได้นาน ปุ่มกดอยู่ข้างบนนะครับ คือมีปุ่มกดก็คือเปิด เร่งให้สว่างนะครับ หรือลดความสว่างลงนะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มล็อกนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆบอกว่าไม่ต้องการให้ความสว่างอยากได้ความสว่างเท่านี้คงที่นะครับ ก็กด2ปุ่มพร้อมกัน มันก็จะล็อกปุ่มนะครับ ก็ส่งก็เนี่ยครับ สวยงามครับ เขา Burris เขาเคลมนะครับว่าตรงนี้ตรงจอเนี่ย มันทำให้ดูง่ายนะครับ ทรงกล่องเนี่ยที่เขานิยม เพราะว่าเวลาดูเราดูในกรอบขึ้นกรอบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอจุดแดงครับ ก็ ทนถึกก็ตามสไตล์ Burris ครับ การรับประกันซึ่งก็ Burris ก็กล้ารับประกันยาวนานเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไปทดสอบในสนามเป็นยังไงครับ แล้วก็ไปดู น้องกายรีวิวนะครับว่าเวลายิงแล้วเนี่ยจะถูกใจเขาไหมครับ อันนี้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ผมว่าตามไปดูกัน ผมดูจุดมันก็สวยดีครับ แต่ว่าเอาไปยิงในสนามดูซิว่ามันจับเป้าได้เร็วไหม มันทนกับ recoil ได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ มันเป็น red dot ทรงกล่องเมาส์ Argo ครับ ถ้ากำลังมองหาตัวนี้ นี่คือทางเลือกตัวนึงครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบ กันที่สนามยิงปืน กองปฏิบัติการพิเศษ ครับผม ของทางเรือนะครับ ก็คือ ชื่อที่เรารู้จักกันก็เป็นสนามยิงปืนหนองกระจงนะครับครับ วันนี้จะมารีวิว กล้องติดปืนนะครับ ตัวใหม่ของ ยี่ห้อ Burris ครับ ตัวนี้จะเป็น Burris FastFire เป็นซีรีส์ FastFire ครับ แต่ว่าเป็น FastFire E ครับ ซึ่ง FastFire E เนี่ยก็จะเป็น กล้องทรงกล่องครับผม เป็นกล้องทรงกล่องที่มี ใช้ฐานยึดเป็นแบบอาโก้ครับ อาโก้ก็จะเป็นมันจะต่างกับพวก IMR IMS อะไรพวกนี้ครับ ก็คือมันจะมีร่องขวางด้านล่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะติดกล้องตัวนี้ก็ต้องหาฐานตัวนี้มาใส่เข้าไปครับ ซึ่ง จุดเด่นของตัว กล้อง FastFire E เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็น กล้องทรงกล่อง เป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยม ซึ่ง ตอนนี้หันกลับมานิยมกล้องทรงนี้เพราะว่า จุดของกล้องรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็นทรงเปิด ซึ่งอาจจะเจอ ฝุ่น เจอโคลนอะไร ถ้าเกิดว่ามันเข้าไป ปิดในช่องของจุดแดงเมื่อไหร่เนี่ย การเช็ดทำความสะอาดมันก็จะลำบากยิ่ง ในหน้าสถานการณ์ หรือว่าฝนตกอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราทำความสะอาดมันยากครับ ไม่เหมือนกล้องทรงกล่องแบบนี้ มันจะเป็นปิดเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่ฝุ่นจะเข้าไปบังแสงก็จะมีน้อยครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเจอ โคลนเจออะไรพวกนี้กระเด็นใส่ เราก็ยังสามารถใช้มือ ลูบออกได้ง่ายครับผมครับ ก็จะทำให้การเล็งเนี่ย เป็นไปด้วยความราบรื่นครับ ก็ ดูลักษณะของกล้องก็ไม่ได้เทอะทะจนเกินไปครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างกระทัดรัด ในสำหรับกล้องยุคใหม่นี้แล้วเหมือนกันครับ ก็จะแพ้พวกตัวทรงเปิดนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ เดี๋ยว เราจะมาทดลองยิงดูครับ แต่ว่าจะบอกนิดนึงกล้อง FastFire E เนี่ยจะทำมาขนาดความโตของดอทขนาดความโตเดียวคือ 3.5 MOA นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีให้เลือก 2 แบบคือ เป็นจุดเขียวหรือเป็นจุดแดง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกขนาดความโตของดอทไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถเลือกซื้อสีได้ครับ คือถ้าจะเอาแดงก็เป็นแดงเลย หรือว่าถ้าจะเอาเขียวก็เป็นเขียวไปเลย ตัวกล้องไม่สามารถเปลี่ยนสีเองได้ครับ ก็คือต้องเลือกตอนซื้อเลยว่าเราชอบสีเขียวหรือสีแดงครับ เดี๋ยวเราจะ ลองมาทำการยิงทดสอบตัว FastFire E ดูนิดหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะทดลองยิงชุดแรกที่ ระยะ 10 เมตรนะครับ ครับ เรามาดูกลุ่มนี้นิดหนึ่งครับผมก็จะเป็นกลุ่ม ยืนยิงที่ระยะ 10 เมตรนะครับ ก็ ยิงทั้งหมดยิงไป2แม็กครับแม็กละ5นัดครับก็จะมีบางนัดเนี่ยห้อยต่ำมาบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าแนวซ้ายขวาไม่มี กล้องตัวนี้พอดีเราใช้ เลเซอร์ จับเป้าแล้วก็ปรับให้มันใกล้เคียงแล้วถึงมายิงที่สนามครับ ก็ จากที่ดูจากในกลุ่มเนี้ยบางนัด ที่มันยิงต่ำก็ น่าจะเป็นที่มือของผมเองครับเพราะว่ามันจะ โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะ อยู่ในโซนกลางเป้าอยู่ครับ ก็ ถือว่าแบบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เทสตัว เลเซอร์ช่วยเล็งได้อีกนิดหนึ่งด้วยครับ ก็หลังจากยิงแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจอยู่ครับก็เดี๋ยวอาจจะลองยิงเร่งอีกนิดนึงครับอันนี้ก็ยิงแบบยิงเป็นจังหวะเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เร่งแต่ก็ไม่ได้ช้ามากครับ แต่ด้วยว่ากล้อง FastFire E เนี่ย ใช้ footprint เป็น Argo Plate นะครับผมซึ่ง Argo Plate เนี่ย ลูกค้าอาจจะต้อง ไปหามาหรือว่า ปืนบางกระบอกเขาอาจจะมีมาให้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัวกล้องไม่ได้ให้เพจมาด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะติดกล้องก็ต้องหาเพจตัว Argo มาก่อนนะครับถึงจะติดตัวนี้ได้ครับผมครับ ก็สรุปแล้วว่า FastFire E ตัวเนี้ย เป็นกล้องที่เอาไว้ใช้งานทั่วๆไปหรือว่าเอาไว้ใช้แข่งก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างเหมาะสมดูครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายครับ ลองแวะไปดูที่ร้านนะครับผมว่า กล้องเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่านะครับขอบคุณครับ